สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องสวนบ้านนา Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตมะเขือเทศของผมนะครับที่ปลูกไว้นะครับ หลังจากใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับ ลูกมะเขือเทศก็จะดกแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นภาพที่เราถ่ายไว้ประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ยังไม่มีลูกเยอะนะครับ เขาจะเป็นแค่ดอกนะครับ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เขานะครับ ทุกอาทิตย์เลยนะครับ ผ่านมาสองสัปดาห์นะครับ ลูกก็ติดแล้วก็ดกมากเลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มลูกใหญ่แล้วนะครับ จะติดทุกกิ่งเลยนะครับ แล้วเราก็จะทำมัดเชือกแขวนเขาไว้นะครับ ไม่ให้เขาหักนะครับ ส่วนอันไหนที่เขาหักแล้วนะครับ ก็หาไม้หรืออะไรมาดามเขาไว้นะครับ ก็จะทำให้เขาไม่หักนะครับ ส่วนของใครนะครับที่สะดวกทำค้างให้เขานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อที่สะดวกในการเก็บนะครับ แล้วก็ทำให้ผลไม่เน่าด้วยนะครับ แล้วเวลาผลของมะเขือเทศออกมาเราก็จะมีที่ยึดให้กับเขาได้นะครับ อันนี้ก็จะฝนตกนะครับ ประมาณสามวันที่แล้วนะครับ ก็จะมีชื้นบ้างนะครับ ทำให้ต้นมะเขือเทศของเรานะครับ โคนของเขานะครับ ล้มนะครับ ก็หาไม้มาดามได้นะครับ บางคนก็สามารถปลูกแล้วให้เขาเลื้อยไปกับดินได้เลยนะครับ ส่วนของผมก็ทำเป็นค้างให้เขานะครับ เพราะว่าถ้าเลื้อยลงดินแล้วนะครับ กลัวเขาเป็นโรคเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวดูแลยากนะครับข้างๆฝั่งทางนี้เราก็ปลูกมะเขือเทศเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่ยังไม่โตมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่เอามาปลูกเขาเริ่มจะมีดอกแล้วนะครับ พอเอาลงดินเขาก็ต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับ แล้วก็มีลูกออกมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์สีดาเหมือนกันนะครับ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วสองครั้งนะครับ ก็เริ่มต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับส่วนฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะปลูกมะเขือเทศไว้ข้างๆกันเหมือนเดิมนะครับ เราปลูกกินเองนะครับ เราไม่ต้องซื้อนะครับ พอมะเขือเทศเราออกมาแล้วก็สามารถนำไปทำอาหารได้เลยนะครับ ทำส้มตำก็อร่อยนะครับ อันนี้ก็จะปลูกพันธุ์สีดาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพันธุ์ที่เป็นมะเขือเทศเอาไว้ผัดนะครับ ผมก็ กล้าเมล็ดแล้วนะครับ อีกประมาณสองสัปดาห์ เราก็นำมาปลูกได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะทำเหมือนเดิมนะครับ เอาไม้มาทำเป็นหลักให้เขานะครับ เพื่อให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะครับ เวลาฝนตกนะครับ แล้วก็เวลาลูกเขาออกมานะครับ เราก็จะมีที่ยึดให้เขา สูตรเด็ดที่ทำให้ต้นมะเขือเทศของเรานะครับ ออกลูกดกนะครับ ก็จะเป็นการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ตัวนี้เลยนะครับ อัตราการใช้ของผมนะครับ น้ำอยู่ที่ สิบ ลิตรนะครับ จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ ห้าสิบ ซีซีนะครับ อันนี้ของผมก็จะเป็นถังละ ห้า ลิตรนะครับ ก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำไปรดผักเราได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรที่เราทำเองนะครับ จะเป็นไข่ผสมกับเปลือกไข่นะครับ แล้วก็จะมีผงชูรสนะครับ แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่นะครับ ผสมกันนะครับ หลังจากที่เราผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำแล้วนะครับ ก็ทำการรดที่โคนของเขาได้เลยนะครับ เราจะรดแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็จะทำให้มะเขือเทศของเรานะครับ ออกลูกดกแล้วก็ใบเขียวนะครับ ต้นเขาก็จะใหญ่มากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปการอัปเดตมะเขือเทศของผมนะครับ เดี๋ยวเวลาเขาสุกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงอีกครั้งนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ